สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวทำงาน ลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ คันนี้นะครับชวนชมนะครับเป็นในส่วนของ Toyota mighty-x wagon นะครับรถปี 1993 นะครับ ถ้าใครสนใจหาอยู่นะครับ เอารถไปใช้งานให้เกิดความคุ้มค่านะครับ ประหยัดแน่นอนนะครับ คันนี้เปิดไว้ที่ 55,000 บาทครับ ใครสนใจนะครับ รถอยู่บางบัวทอง รีบโทรเจรจาต่อรองนะครับ สีเดิม บางเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สภาพแบบนี้ รับรองว่าถ้าใครได้ไปนะครับ คุ้มค่าแน่นอน ตอนนี้รถก็ยังใช้อยู่ปกตินะครับ เอาไปใช้ค้าขายอยู่นะครับ ตอนนี้ใช้เป็นรถประจำบ้านนี่แหละฮะ ถ้าใครพร้อมนะครับ เป็น mighty-x wagon นะครับ ต้องบอกว่าหายากนะครับ สภาพนี้เดิมๆสมบูรณ์เลยนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ใครชอบหาอยู่นะครับ พลาดไม่ได้เลย คันอื่นเข้าไปกัน 5 6 7 ที่นั่งผมให้คันนี้ 10 ที่นั่งเลยครับ ลองชมดูนะครับว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่า สภาพก็ขึ้นอยู่กับการเวลานั่นแหละครับ อย่าไปใส่ใจครับ เน้นที่เครื่องกับโครงสร้างดีกว่าครับ รถแบบนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ใครหาอยู่นะครับ คุ้มเลย พื้นที่ใช้สอยของรถนะครับ จะทำอะไรก็ได้ ท่องเที่ยวก็ได้ สายปิกนิก สายครอบครัว สายค้าขาย ผมให้ไปทุกสายเลยครับ เลือกเลยครับว่าชอบหรือไม่ชอบตัดสินใจได้เลย แต่อย่าตัดสินใจช้านะครับ ผมว่าจะอยู่ไม่นานซะก่อนนะครับ รีบเลยนะครับ รถสภาพนี้สวยๆเลย สีเดิมๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบรีบเจรจาโทรไปสอบถามนะครับ เอาไปใช้งานคุ้มค่าแน่นอนสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ ช่องนี้ก็พยายามหารถที่มีคุณภาพนะครับ ราคาไม่แรงสามารถจะนำไปต่อยอดได้นะครับ ก็พยายามหาเอามาให้พี่น้องได้เลือกชมนะครับ และถ้าคิดว่าช่องแบบนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งสั่นไว้นะครับ เวลาที่ผมลงคลิปรถใหม่ๆไปท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ ก็เลือกเอาที่เราชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้น แล้วก็ศึกษารถเพิ่มเติมนะครับว่า เพจนู้นเพจนี้ที่มันเกี่ยวกับรถของเราที่เราอยากจะได้นะครับ นี่นะครับ เป็นยังไงบ้างเครื่องแห้งดีนะครับ ถ้าสนใจรีบเลยนะครับ อยู่บางบัวทอง 55,000 บาท อย่าตัดสินใจนานนะครับ ใครหาอยู่รับรองว่าถูกใจแน่นอนครับ ราคาแบบนี้มอเตอร์ไซค์ดีๆนี่เอง